เหมือนผมทำซีรีส์อยู่เลย คือถ้าคุณดูไลฟ์ที่แล้วคุณน่าจะรู้ว่า ตอนนั้นผมทำการพรากลูกน้อยจากพ่อแม่มัน และตอนนี้ไม่พ่อก็แม่ตายไปแล้ว เหลือแค่เจ้าตัวนี้ และลูกมันก็อยู่นี่ แล้วก็น้องมันอยู่นี่หลบหน่อยลูกเนี่ยน้องมันอยู่นี่ พวกเขาไม่เคยได้พบหน้ากันเลย <laughs> เพราะมันห่างกัน2ช่อง ผมขอโทษ ผมไม่ผิด ผมไม่ได้ทำร้ายน้อง <laughs> ผมแค่ขุดแล้วมัน ดินมันตกลงมาเอง เป็นความผิดของดินเนี่ย คุณเห็นเนี่ยไหม เอ้ย เป็นความผิดของทราย ทรายมันตกลงมาเอง ผมไม่เกี่ยว ผมทำทางเชื่อมให้พวกเขาได้หรือเปล่า ถ้าผมปิดหมดเจ้าตัวนี้ก็จะไม่ได้เจอหน้าลูก <laughs> ทำไมทุกสิ่งในเกมนี้มันถึงต้องทำตัวอย่างนี้ด้วย นี่พวกเขาอยู่ด้วยกันได้ไหมอะ มา ผมจะทำให้เขาได้อยู่ด้วยกัน อย่างน้อยเขาควรได้ไปคุณพ่อเขากลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว ตอนแรกยังมีศพอยู่ แล้วมันกลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว